สวัสดีครับพบกับแอดมินจากเพจหมาล่าเนื้อนะครับ วันนี้แอดมีสินค้าในตระกูล S นะฮะตัวรุ่นยอดนิยมและเป็นสินค้าที่ขายดีตัวหนึ่งครับตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า S หก นะครับ S หก นะครับส่วนประกอบของเจ้า S หก อาจจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าครับอ่าเริ่มจากด้านหน้านะครับปีกจ่ายแรงเป็นแบบยาวนะฮะโค้งออกด้านข้างนะครับ roller ตัวใหญ่นะครับมีแบริ่งนะครับลื่นๆนะครับให้การส่งแรงที่รุนแรงและดีและไกลนะครับ อ่าปีกจ่ายแรงด้านหลังนะครับเป็นโลหะหล่อหนานะครับ ชิ้นหนาๆเหยียแข็งแรงเลยนะและมีลูก roller เล็กนะครับเป็นแบริ่งช่วยให้การจ่ายแรงที่ลื่นนะครับส่วนด้านใต้นะครับ มีรางสำหรับติดอุปกรณ์นะครับนี่ครับเป็นเลเซอร์นะครับชุดรอกอันนี้ในเซ็ตจะมีจัดให้นะครับเป็นเซ็ตใหญ่เลยนะครับและตัวปั๊มขึ้นลำนะครับตลับแบริ่งหน้าหลัง มาพร้อมกับท่อเหล็กนะครับเคลือบกันสนิมอย่างดีเพื่อการขึ้นลำที่ลื่นและออกแรงน้อยนี่นะฮะ ลื่นๆเลยนะครับ นี่นะครับและมาสู่ ในช่วงของตัวรางนะครับอลูมิเนียมนะครับ ขึ้นรูปหนาอย่างดีด้านบนมีช่องนะครับ สามารถจุลูกเหล็กขนาดแปดมิลลิเมตรได้จำนวนสี่สิบนัดนะครับ ด้านบนนะครับเป็นรางโลหะนะครับขนาดยี่สิบมิลลิเมตรติดกล้องช่วยเล็งและอุปกรณ์ช่วยเล็งแบบอื่นๆได้นะฮะ body นะครับเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้แบบดีไซน์ให้แบบบางจับกระชับมือนี่นะครับ พานท้ายนะครับเป็นโลหะนะครับสามารถปรับระดับ นะครับยืดหดได้ตามความถนัดและการใช้งานและสามารถพับเก็บได้นะครับ เพื่อการพกพาไปใช้งาน นี่นะครับ และนี่คือเอ่อส่วนประกอบทั้งหมดของเจ้าหนังสติ๊ก S หก นะครับเดี๋ยวเราไปชมการใช้งานและสาธิตการยิงกันครับผม จะสาธิตวิธีการใช้งานเบื้องต้นให้ชมกันอีกสักครั้งนะครับเริ่มจากเลื่อนตัวดันลูกขึ้นมาด้านบนนะครับเอานิ้วประคองไว้นะครับบรรจุลูกเข้าไปเนี่ยนะครับ ปล่อยตัวดันลูกนะค่อยๆปล่อยลงมานะครับแบบนี้หลังจากนั้นกดนะครับ ปั๊มขึ้นลำกลไกจะจ่ายลูกมาด้านล่างนะผลักคืนนะครับ กลไกจะล็อกให้โดยอัตโนมัติอ่าอยู่ในแบบรูปแบบนี้นะครับ เปิดกล้องเล็งนะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมนะครับคลิปสาธิตการยิงคลิปต่อไปกันครับ นะครับตรวจผลงานจากกระป๋องแก๊สเมื่อกี้นะครับที่เป็นลูกไฟใหญ่เลยนะครับ เข้าด้านนี้นะครับทะลุออกอีกด้านด้วยลูกดอกล่าสัตว์นะครับตัวสั้นตัวนี้นะครับกับปืนหนังสติ๊ก S6 รุ่นยอดนิยม ครับผม